กางเกงขาสั้นที่ผลิตจากโรงงาน BANGBANG แท้มีทั้งหมด 3 รุ่น 1. รุ่นคลาสสิกในตำนาน รุ่นสุดฮิตของทหาร ตำรวจ และนักกีฬา มีให้เลือก 2 แบบคือแบบลายพรางแล้วก็แบบสีพื้น มีขนาด S M L XL 2XL แล้วก็ 3XL รอบเอวตั้งแต่ 26 ถึง 45 นิ้ว ผลิตจากผ้าโทเลด้ายคู่ หนา นุ่ม ทนทาน ระบายอากาศได้ดี รุ่นคลาสสิกนี้จะมีโลโก้เป็นตัวหนังสือสีดำ พื้นหลังสีขาว ป้ายขนาดอยู่ตรงเอวด้านหลังด้านใน อย่าเพิ่งเชื่อสัมผัสแรก เนื่องจากกางเกงถูกเคลือบด้วยน้ำยาให้อยู่ทรง ให้ซักสัก 2-3 ครั้ง กางเกงจะนุ่มขึ้นและใส่สบาย 2. รุ่นใหม่ รุ่นที่ราคาถูกลง แต่ยังรักษาคุณภาพไว้ใกล้เคียงกับรุ่นคลาสสิก ยังคงใช้ผ้าโทเลแต่เป็นด้ายเดี่ยว ทำให้ความหนานุ่มลดลงนิดนึง มีขนาดตั้งแต่ S ถึง 2XL แต่ไม่มี 3XL ในรุ่นนี้ รุ่นใหม่นี้โลโก้จะเป็นตัวหนังสือสีขาว บนพื้นหลังสีดำ ป้ายขนาดอยู่ขากางเกงด้านใน ด้านเดียวกันกับโลโก้ 3. รุ่นประหยัดปูนปูน กางเกงขาสั้นน้องใหม่ในยุคประหยัด ภายใต้การผลิตจาก BANGBANG กางเกงและคุณภาพการตัดเย็บเหมือนกันกับรุ่นคลาสสิกและก็รุ่นใหม่ แต่เปลี่ยนจากผ้าโทเลเป็นผ้าดีวาย เป็นผ้าลื่นไม่มันซักง่ายใส่สบาย สีไม่ตก มีขนาดตั้งแต่ S จนถึง 2XL โลโก้เป็นตัวหนังสือสีเหลือง พื้นหลังสีน้ำเงิน ดูรายละเอียดตรงตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่างได้เลยครับ